สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันที่โคกหนองนาชินโจครับ ครับ ตอนเช้าๆนะครับ ของรถพี่ประทีปทรัพย์รุ่งเรืองครับ พี่ประทีปรุ่งเรืองนะครับ ลูกสาวชื่อน้องออนครับ อันนี้ขับขี่โดยพี่พจน์ทรัพย์ในดินครับ นามสกุลเพราะมากครับชื่อก็เพราะครับ กับ Komatsu พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับ ครับเก่งมากครับ เพิ่งกลับมาจากนางรองครับ นี่มีรถคู่โปรดครับ พี ซี เอ็กซ์ ครับตัวนี้ คันสวย แสนกว่านะท่านผู้ชม พี ซี เอ็กซ์ วันนี้ก็ มาปรับหน้าดินให้เท่ากับถนนครับ นี่ครับ เดินไปทางนู้นครับ บรรยากาศเช้าๆครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชินโจไปขับรถทางเรียบที่สาทรครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆชินโจครับ อยู่อยู่ข้างบนบ้าน เดี๋ยวมาดู คืนนี้นะครับเอ่อวันนี้ คืนชินโจนอนดึก บรรยากาศดีมากครับนอน นี่ครับ ก็ เมื่อวานได้ถ่ายคลิปไว้ครับ จะทำเป็น ตรงนี้จะทำเป็น อ่า ที่เพาะ แหนแดงครับซึ่งซื้อมาจากน้องนฤมลนะครับที่วาริน เพาะแหนแดง เดี๋ยว ดิน ดินน่าจะไม่พอ เดี๋ยวรอข้างบนนี้เราจะใช้ดิน ใช้ดินทรายป่านะครับแต่น้องบีมบอกว่า ถ้าจะให้ทำอะไรก็ให้ดินแน่นๆต้องใช้ทรายครับ ปก ครับ ตอนนี้ลงไม่ได้ลึกมาก แต่จริงๆถ้าเอาดิน ดินออกหน่อย ดินออกมากกว่านี้ก็น่าจะดีครับเดี๋ยวไปดูการทำงานของ Komatsu พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับขับโดยพี่พจน์ ทรัพย์ในดินครับ ฝีมือก็ไม่ธรรมดาดูทรงแล้ว คนขับรถดูแป๊บเดียวเขาจะรู้กันเลยครับเนี่ย เดี๋ยวโทร โทรบอกกันนิดหนึ่งดีกว่าครับ ให้เอาลึกกว่านี้หน่อย เมื่อกี้เพิ่งได้เบอร์กันมา พี่พจน์ ทรัพย์ในดินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะรับโทรศัพท์ไหม แกรับโทรศัพท์แล้วแกจะหยุดรถมา เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย พี่ พี่พจน์
เนาะ
พี่พจน์เบอร์ผมเองพี่
ครับครับ
อ่าพี่ข้างล่างเอาลึกกว่านี้หน่อยก็ได้พี่ดินจะได้พอ
ผมว่าจะต้องเดี๋ยวผมจะลงไปใหม่ครับเพราะว่า
อ๋อโอเค
ผมดินไม่พอครับเดี๋ยวมันต้องลงไปไงก็เดี๋ยวลงไปดึงร่องใหม่ให้มันเป็นร่องอีกเหมือนชั้นหนึ่ง
เอาเอา คิดคิดเหมือนกันกับผมเลยโอเคพี่รู้เรื่องครับ
เพราะว่ามันต้องไปไม่ไปทำเป็นเหมือนไอ้ทำสองภาคนะครับ
อ่าโอเคครับ
ชั้นหนึ่ง
ดด้านล่างนี้ใช่ไหมพี่พจน์ด้านล่างนี้ใช่ไหมพี่พจน์
ครับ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 เดี๋ยวผ่ากึ่งกลางไปเลยครับเพราะว่าผมจะต้องเอาดินใส่มุมนู่นด้วย
โอเค ใช่ใจตรงกันโอเคพี่
มุมตะวันออก
ใจมันจะได้พอนะพี่เนาะใจตรงกันขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
พี่ไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยติดเสริมไอ้ไอ้ทางนู้นเนี่ยต้นกล้วยอ่ะมามาต้นไผ่ต้น อ่าเสริมเสริมทางให้ให้ให้กว้างขึ้นอีกหน่อยก็ได้พี่
ครับอ่ามันต้องเอาร่องเอาเอาเอาแนวร่องเดิมนะครับ แนวร่องน้ำเดิมแต่ว่าเสริมเสริมเสริมฝั่งเสริมไม่ให้มันสูงขึ้นเลย
ไม่ไม่ เอาอยากได้อยากได้ใหญ่กว่านี้หน่อยพี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูลองดูครับเพราะว่ามันเป็นร่องมันเป็นร่องเก่าผมกลัวมันจะไหลขึ้นเนี่ย
ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันต้องเปิดน้ำทิ้งให้หมดเลยนะครับ
อ๋อ น้ำเดี๋ยวก็พอพี่ทำตรงนี้เสร็จพี่ค่อยเปิด
ไม่เดี๋ยวผมกั้นเดี๋ยวผมไปกั้นตรงนู้นไว้เอาเฉพาะน้ำเฉพาะบล็อกของของเราเนี่ยครับให้มันลงมาในในนี่
เหรอ
นี่มันจะได้แห้งจะได้ทำได้ครับ
อ๋อไม่ไม่จริงๆผมอยากให้พี่ปล่อยปล่อยน้ำเข้ามาเลยพี่ ถ้าเสร็จอะ
เดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลงทำต่ำก่อนครับ
โอเคโอเคครับพี่ขอบคุณครับรู้เรื่องพี่พจน์
ไม่ได้ถ้าทำตั้งต่ำเสร็จแล้วเปิดเปิดเอามาหมดเลยได้ไหมครับ
อ่าเปิดมาน้ำเปิดมาเลยครับเพราะเพราะเพราะผมจะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลงต่ำก่อน
โอเคเพราะผม
ผมจะเอาดินขึ้นก่อน
เพราะผมจะใช้น้ำเพราะเหเพราะเหไงพี่เหแดง
ครับครับ
โอเคพี่พจน์รู้เรื่องขอบคุณครับครับพี่ครับครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับ สื่อสารกันแล้วครับว่า เราจะเอาตรงนี้ลงต่ำอีกนิดหนึ่งเพราะว่า อ่าเพราะจะลงเหแดงเลยครับ เหแดงน้องนฤมลครับได้มาแล้ว ส่วนฝั่งนี้นะครับ สามารถ หนึ่งทำเป็นที่จอดรถแล้วง่ายๆครับสองก็ ถ้าเราจะทำเป็น รีสอร์ท หรือ ที่นั่งชิลๆนี้ได้หมดครับ แต่ว่าสรุปแล้วนะครับ ถ้าให้จบเลยครับก็คือปูนครับปูน ปูนถ้าภาพไว้ปล่อยไว้เป็นธรรมชาตินี่ต้องมีคนดูแลคนสวนเพราะหญ้าที่นี่ขึ้นเร็วมากครับหน้าฝน ครับ แค่ทำดีครับ ทีมงานพี่ประทีปรุ่งเรืองครับ ตอนนี้คนขับก็คือพี่พจน์ทรัพย์ในดินครับ ไอ้หนุ่มโคราชครับ นิสัยดีทุกคนครับ พูดง่ายครับ บรรยากาศเช้าๆนี่ดีมากครับนี่ น่าบินมากวันนี้วันนี้บรรยากาศน่าบินพารามอเตอร์มากครับแต่ว่าไม่ได้ไปบินเพราะว่า เมื่อคืนก็นอน ดึกครับ นั่งคุยกับพี่วุฒิ ร่มบินครับ แล้วก็มีน้องหมีตำรวจโคราชครับมาเข้ามาช่วยดูแล ภายใน บ้านครับ ตั้งใจไว้ว่า จะทำเป็น ร้านอาหารหรือ อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าหมูก็ ร้านมีศาลา มีสะพานเดินข้ามแต่ว่า สี่ปีแล้วครับเริ่มต้นจากพี่อำนาจสว่างศรีครับทีมงาน ช่างบีมนะครับน้องดิด นะครับ มาช่วยกันครับแต่ว่า อย่างสี่ปีแล้วยังไม่ไปถึงไหนครับ ค่อยๆไปครับ ใช้งบประมาณเยอะครับดีที่มีพี่อำนาจเอารถแมคโครมาช่วยทั้งนั้น บานปลายมากครับแต่ก่อนทำ ซื้อแมคโครมาอยู่กับพี่อำนาจแล้วพี่อำนาจเอาแมคโครมาช่วยกับน้องนิวครับคุณนาครับหนูนา มีทีมงานที่มาช่วยกับพี่เอสนะครับพี่เอส พี่เอสบุญยืนอนุกูลครับก็มาช่วยดูแลตลอดแล้วน้องเล็ก น้องเล็กก็มาช่วย ปลูกผักปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ช่างกรุงก็มาเดินไฟเดินเอแล้วก็ มีช่างอยู่โคราชครับหลายหลายท่านครับ ช่างไฟช่างอะไรครับมาช่วยกัน วันนี้ก็รู้จัก พี่ประทีปรุ่งเรืองครับเจ้าของไมโครก็ นิสัยดีมากครับคุยแล้วนิสัยดี ลูกทุ่งครับลูกทุ่งคุยกันง่ายๆไม่ไม่เรื่องมาก ค่าไมโครชั่วโมงละพันสามแต่ว่าคุยกับแกได้ครับ มิตรภาพ วันนี้เริ่มงาน เจ็ดโมงครึ่งครับเจ็ดโมงครึ่ง เมื่อวานเริ่มงานบ่ายโมง เที่ยงสิบสี่ครับเลิกหกโมงครับห้าชั่วโมงเมื่อวาน วันนี้เริ่มเจ็ดโมงครึ่ง ทำงานเร็วครับตื่นมาทำงาน ว่าไงครับ จะสูบเหรอ เอาก็ให้พี่พี่เขาหามาดิ ก็ให้พี่เขาหามาดิ มีไหมอ่ะสูบเรา พี่วุฒิก็ได้เนี่ยมาจับปลาเออบอกพี่วุฒิดิโทรบอกพี่วุฒิ ใช่ เขามีทีมพานหมอกมาแล้วเขาอยากจับเพราะว่าเขาจะทำเมื่อกี้คุยกับพี่พจน์ทรัพย์ในดินแล้วก็บอกจะทำตรงนี้เสร็จก่อนค่อยเปิด ก็ดูมาใส่นี่เลยได้ปลากินด้วยป่ะ พี่วุฒิมีทีมงานพานหมองอยู่แล้ว ก็ คุณแม่ชินโจบอกว่าครับ บอกว่าทางนู้นมีบ่อเล็กให้สูบปลาเอาสูบน้ำมาใส่นี่เพื่อได้ปลากินเป็นความคิดที่ดีครับ มาช่วง หยุดมาผมไม่ มาก็ทำแต่งานครับ ส่วนที่ศรีเกตก็เจอกันเร็วๆนี้นะครับ ที่ศรีเกตเนี่ยมีแมคโครของน้องชายอยู่แล้วครับ จะทำเป็น ขุดบ่อเงี้ยแหละครับแล้วก็ปั่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็ เทเทปูนครับเทปูนแล้วก็วางผ้ายางครับ แล้วก็เอาน้ำจากโซลาร์เซลล์มาใส่แล้วก็ ลงปลาลงอะไรไว้ครับ ครับท่านผู้ชม ดำเนินการนะครับเนี่ย แม่ชินโจกำลังโทรหาทีมงานพี่วุฒิครับ พี่วุฒินี่เป็นเพื่อนรักบินพารามอเตอร์ด้วยกันครับรักมากครับ เป็นคนดีครับไม่เอาเปรียบใคร ชอบสนุกครับ กำลังโทรว่าบ่อฝั่งนู้นน่าจะมีปลาเยอะ ก็จับปลาครับทำปลากินกันเหมือนเดิม เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ ฟางเตรียมฟางไว้ประมาณ สองร้อยก้อน เดี๋ยววันนี้จะไปเอาปุ๋ย ปุ๋ยที่ ปุ๋ยปุ๋ยคอกที่ชาวบ้านทำขายครับที่นี่เยอะมากครับ เป็นเกษตรแบบสมบูรณ์มีทั้ง ฟางขายก้อนละสามสิบบาทนะครับ พี่ออสนะครับพี่ออสน้องยาลักษ์เป็นคนดูแลครับ เอารถอีเต็นขนมาไว้ให้น่ารักมากครับพี่ออสครับ บ้านหนองยาลักษ์ เป็นคนเอาฟางมาไว้ให้ครับปลาปลา ตรงนี้ก็จะแหนแดงครับ แหนแดงไว้เพาะไว้ให้ปลาครับ พอแหนแดงโตเราก็ตักไปให้บ่อปลา เพราะว่าถ้าใส่บ่อปลาเลยไม่ทันปลาเยอะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณวันนี้ขอบคุณ พี่พจน์ทรัพย์ในดินนะครับ นะครับคนขับพี่พจน์ทรัพย์ในดินนะครับขอบคุณพี่ประทีป รุ่งเรือง เจ้าของรถนะครับ ขอบคุณพี่สมนึกชัยดำรงครับ นี่ครับพี่นึก มาช่วยดูแลตลอดพี่พี่สาว ลุงคุณลุงของชินโจครับ พี่สมนึกครับนามสกุลเดิมของคุณพ่อก็แซ่เตียวครับ นะครับ ขอบคุณเริ่มต้นเลยขอบคุณพี่อำนาจสว่างศรีขอบคุณหนูนาขอบคุณน้องนิวนะครับ ขอบคุณน้องดิดครับสุพรชัยครับกับน้องนบกับทีมงานที่พาคนมาช่วยทำทางขุดถนนนะครับ ขอบคุณน้องบีมครับ น้องบีมครับช่างบีมแล้วก็หรือช่างงอนพิชิตอยู่บ้าน อยู่บ้านนี้เลยครับ บ้านส้มปล่อยครับ น้องเล็กร่มบิน พี่วุฒิน้องบุ๋ม นะครับที่มาช่วย น้องกรุงช่างกรุงครับทำเอ ใช่แล้วก็มีช่างอีกคนหนึ่งช่างไฟครับที่มาเดินไฟในบ้านให้ครับอยู่โคราชนี้นึกไม่ออกแล้ว ช่างเท่ครับช่างเท่ครับช่างเท่นี่ช่างไฟที่เก่งมากครับครับ มีช่างเท่ลุงนึกมาช่วย น้องดิด มีใครอีกครับ สำหรับคำแนะนำดีๆครับทำเองเขียนแบบเองครับทำไปเรื่อยๆครับสี่ปีแล้วค่อยๆทำครับ กู้ครับ ธนาคารก็เต็มหมดแล้ว สหกรณ์ก็กู้ครับกู้มาทำ กู้แล้วก็เอาเงินเดือนทยอยใช้หักไป หมื่นสองหมื่นหักไปครับ เราไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น มาพัฒนาบ้านให้น่าอยู่ขุดบ่อเลี้ยงปลาเราทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าตั้งสามสิบปีครับตั้งแต่ อยู่กับแม่ชินโจมาครับเกือบสามสิบปีเนี่ยทิ้งไว้ เพิ่งมาทำได้สี่ปีแล้วครับ ที่ของเราเองครับแต่ที่สำคัญเวลาทำเสร็จนะครับ ถ้ามีลูกครับเตรียมแบ่งไว้เลยครับ ถ้าไม่แบ่งลูกทะเลาะกันแน่ครับ เพราะที่ตรงนี้ เพราะที่ตรงนี้ใกล้ใกล้ถนนบายพาสครับห่างจากบายพาสประมาณ รออ่ากิโลสองร้อยเมตรครับบายพาสตรงข้ามศาลปกครองโคราชครับห่างแค่นั้นจริงๆครับ ที่ที่มีที่มีราคาครับแถวนี้ครับฝั่งตรงข้าม ในทุนมาซื้อไว้หมดแล้วครับ นู่นฝั่งตรงข้ามนะที่เห็นนะครับในทุนมาซื้อไปทำรั้วทำอะไรหมดแล้วที่เห็นขาวๆนะครับ นั่น ห่างกันไม่ห่างกันไม่ถึงสามร้อยเมตรครับ ฝั่งตรงข้ามถนนครับ และที่สำคัญที่สุดคือมีคลองชลประทานครับ คลองลำ ลำตะคองส่งถึงนี่เลยครับทั้งซ้ายทั้งขวา ล้อมหน้าล้อมหลังแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือเป็นทางน้ำครับขุดเนี่ย ขุดไปแป๊บเดียวน้ำออกแล้วครับ ตอนพี่อำนาจสว่างสีคุณหนูนาน้องนิวมาขุด ตอนแรกนึกว่าน้ำไม่ออกครับ พอเจ็ดเมตรหกเมตรเท่านั้นนะวันรุ่งขึ้น เต็มบ่อเลยครับ เป็นเขาเรียกว่าทางน้ำครับ ทางน้ำวิ่งผ่านครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอขอบคุณ พี่ประทีปรุ่งเรืองครับและพี่พจน์ทรัพย์ในดินครับ ทีมงานแมคโครโคราชครับ สนใจก็เบอร์ที่ให้ไว้เมื่อวานครับ ทำงานดีมากครับราคากันเองครับ ชาวบ้านอยู่ตรงนี้ครับอยู่ข้างหน้านี้แหละครับ พี่เขาบอกเล่นแมคโครมาห้าคันแล้วครับ ไม่จบครับคันเก่าเขาบอกว่าออกใหม่เลยดีกว่าครับ ออกใหม่เลยจบกว่าครับคันนี้ส่งไปยี่สิบเจ็ดงวดแล้วครับ ส่ง พี่แกส่งสี่สิบแปดงวดครับ ออกไปยี่สิบเจ็ดแล้วครับ งวดละหกหมื่นกว่าครับท่านผู้ชมไม่เคยติดสักงวดแล้วครับ งาน งานต้องรอคิวครับท่านผู้ชมครับ ทำงานฝีมือมากครับ เดี๋ยวให้แกพี่พี่พจน์ลงไปทอยข้างล่างอีกนิดนึง ส่วน ส่วนแหนแดงเราก็เตรียมไว้แล้วครับ ลงเสร็จปุ๊บลงแหนแดง นี่ครับ ชินโจยังไม่ตื่นครับ เดี๋ยววันนี้ไปขับรถทางเรียบสา สาทรครับ สาครครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ